ก็ยินดีนะที่มีโอกาสได้มา พบปะ ผู้บังคับกองร้อย ชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันในฐานนอกฐาน อยู่ในความไม่ประมาทไม่ทราบว่าพื้นฐานของพื้นที่ พื้นฐานของสิ่งแวดล้อมต่างๆรวมทั้งโรคภัยไข้เจ็บ มี เพราะฉะนั้นก็อยากให้ ขอบคุณทุกคนสวัสดี
ไม่ติดขัดครับแต่ถ้าเป็นประเภทสัตว์ป่าพวกเนี้ยจะ
อ๋อ มาต่อเฉยๆลองหาข้อมูลดูนะจะได้รู้ที่มาที่ไป ขอบคุณมากขอบคุณมากไป คือมันกางเต็นท์อยู่ในนี้อีกทีใช่ไหมครับ อ๋อ ก็พออาศัย
แสดงความเคารพรองผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน
การฝึกอบรมทหารเฉพาะกิจก็ทราบว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการความปลอดภัย ของกำลังพลเป็นหลัก
ตรง
ความเคารพพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ แล้วต้อง
มีปั๊มน้ำมันอันนี้เติมเรือหรือเติมรถ เอารถเรือขึ้นมาเติมยังไงหรือใส่ถัง รถขึ้นมานั่ง
มีระยะทางทางใต้ 70 กิโลเมตร คือมีที่ราบลุ่มที่ราบ จาระทางน้ำ
ครับในวันนี้ ก็มารับตำแหน่งใหม่นะครับผบ.กองบังคับที่ 3นะครับก็ ขอขอบคุณในการ ขอ ประสานงานขับเคลื่อนแล้วก็มา ปฏิบัติงานร่วมกัน หรือลักษณะของยุทธวิธีของหน่วย อำนวยอวยพรให้ ปฏิบัติที่ประจำปีงบประมาณนี้นะครับเนื่องจากช่วงนี้ ก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณทุกท่านครับ
รถแถวตรง